บอกให้
ก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมาเล่น Free Fire เว้ยจะมาเล่นกับเพื่อน ดูสิว่าผมจะชนะไหม มาดูกัน รอแป๊บนึงนะ
ถ้ามันขวาง
ช้าหน่อยของผมอะ ช้านิดนึง ซื้อปืนมันไม่ทันแล้วก็ มันก็เป็นอย่างนี้ของผมอะเป็นรอบเลยเดี๋ยว ขอตั้งหลักก่อน รอเดี๋ยวรอให้แมปผมโหลดแป๊บนึงนะทุกผู้ชม โอเคพร้อมละ โอเคมาละ เจ็บ
ดูหน้าเจ้าไม่สู้ดีเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยเล่ ตำรวจที่บอกว่า บัดเดี๋ยวนี้กองทัพของพระองค์ ไป ติดสู่พระนครหลวงแล้วพระเจ้าค่ะติดตูด้วยเหรอ
อุ้ย โหดนะโหดนะ ที่ปืนเงินพบผมก็
นรเศรษฐ์
ไม่ไหวแล้วตอนนี้
ไม่ใช่
ไม่ทันมัน
นั้นต้องการด้วยสิ่งใด
งั้นก็ต้องเอาปืนหนักๆที่ตะโค่นเจ้า
คณิษฐาแห่งเราก็ยกให้ ที่หมายใจจะเอาเมืองข้าเป็นชัยนารายณ์เช่นนั้นหรือ
เพื่อนสุดโหดคนนี้นะครับ
สเล ก็มีความคิดเห็นเช่นไรแล้ว
มีวิธีเดียวที่ผมจะชนะ
เดี๋ยวมันจะ
คิดว่าจะซื้อปืนอีกอันได้เสียดายจัง
หรือง่วง
เฮ้ยเดี๋ยวซื้อเซฟวอลได้ปะวะ
ฟังให้ดี เราจะเป็นจอมทัพ
เซฟวอลได้ไหมซื้อได้ซื้อได้ไหมโอเคมีหวัง
ไปเจรจาด้วย แต่ถ้าหากว่าเจรจาด้วยดีไม่ได้
จะได้แบบคุ้มกันได้หน่อย
เลือก ก็ให้น้ามาด้วยเลือก พระลานว่า ได้ เลิก
อุ้ย
เบิกกองทัพ ลีพล โจรจับ อาวุธมัน หอกดาบ และเหลา
สองว่ะสองว่ะ
และเราทัน
เอาจริงว่ะ
เขา ประกันปัจจามิตร อย่าคิดเกรง หอกคือหอก พวงกอบเจ้าไปในกองทัพด้วย คนประดาบ แหวงดาบ ดูเหมาะแม้น คนกระบี่ ถือกระบี่ ที่นักเลง คืนเพลง โหลานคือ ต้องคำ อม ว่าได้เลิก ให้ลำคอง อึกกระทึก อึกกอง ทองสนาม ไปกันเถิดไกลกลาง ถ้าสงครามอย่าอีกทางศัตรู หมู่ภัย ศึกครั้งนี้ไม่มีคำว่าแพ้ ไป โอ้ เฮ้
โอ้ไม่ทันจริงครับ นี่แบบจริงจังนะเพราะนี่คือจริงจังละ โหนะเพื่อนเพื่อนโหนะ ผมเล่นซองนะผมไม่ได้เก่งซอง
ใช้ศึกเป็นสื่อ
ครับ
มือที่สามด้วยศัพพนามนรเส
ไอวอลซื้อไม่ได้ละสวยละ
นรเศรษฐ์
ไม่น่าเลย
ถูกต้องนะ ต้องการสิ่งใด
ไม่น่าซื้อปืนเลย
จึงยกกองทัพมา สิ่งที่เราต้องการ นั่นก็คือเป็นนินใช้ไม่ได้
ต้องออมเลยเพราะว่ามันเป็นสู่หุ่นผมครับ
ฝ่ายด
ก็ฝากกดไลค์ให้เป็นกำลังใจด้วยผมอาจจะชนะก็ได้ หรืออาจจะชนะสายเติมก็ได้สายฟรีก็เก่งกันนะ
ใช้ ศึกเป็นสื่อ มือที่สาม ด้วยศัพ
ออมไปออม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 
พนามนรเศรษฐ์ ทั้ง
ออมไปออมไปออมไปผมออมไป
ชัยสิทธิ์ อิสเร
ลอยมันลอยมันลอยมันข้างหลัง
วันนี้ มีเหตุร้อนรุ่ม ประวัติต้องพัง ด่างพลอย ไม่ยอมถูกปล่อยลอยแพ ขาดคมดาบ ท่านนับว่าแน่ ระวัง
กี้ก็โดนหัวนะแต่ว่าไม่ทันจริง
จะแพ้ คนหนุ่ม พ่อสีชลา จะการุณ เดี๋ยวจะว่า วัยรุ่น มารุม โอ้โหผมวัยรุ่น โอ้โห
การชนะครั้งนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ต้องชนะให้ได้ตอนนี้โดน 3-0 แล้ว
ดูหรือโลกตะแก มาว่าเราแก่เมื่อกี้
เพราะเราไม่ได้เก่งอะไรมากครับ
แต่เอวกู แล้วก็ยังดีใช้ได้ แน่ใจเป็นไงน้องเบลเอวเองน่ะดีแบบน้องโต้งหรือเปล่าถ้าแจริงลองทำแบบน้องโต้งสิ
อย่าไปท้ามันนะมันทำได้
ไม่ขอสามชาเนี่ยสามชา
ไม่ขอดูเลย
และมันอยู่ไหน
ร้ายมากเลย
หายละ
แฟนคลั
อุ้ยอุ้ย
บเขาบอกดู
อุ้ยหนักนะหนักนะเจ็บนะเจ็บนะวิกกี้เจ็บนะ
น้องโต้ง ดูน้องโต้งดูน้องเบลแล้ว แล้วนพรัตน์ไงกับน้องโอ๋ยืนทำหอกอะไร
ขอสามชาให้นพรัตน์หน่อย
เฮ้ย มันยิงเห็น
ทำมาแล้ว
เนี่ยวะ อ๋อไอ้เหี้ยมันอยู่นี่อยู่นี่
ไอ้นั่นแก่เลย
น้องโอ๋น้องโอ๋โชว์สเต็ปหน่อย
ไปที่เดียวกับนพรัตน์ เฮ้ย ที่ไหนวะ
ไม่รู้
ยุ่งทำเลยเดี๋ยวมันแทงไส้แตก
ดูหรือลูกตะแก มาบ้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เราแต่เมื่อกี้ แต่เอวกูก็ยังดีใช้ได้
เอวดีกว่า
เอวมึงไม่มี จะสู้พี่ๆได้ไหม นพรัตน์ เหนือใครสุขุม
ไม่เชื่อเว้ย
อุบะอุบะ ที่ชะไอเบล มาแดง แสงเร็วรำร้อง มาพูดเอ่ยนำ ฟังคำไอ้น้อง มาพูดเอ่ยนำ ฟังคำไอ้น้อง
เกือบแล้ว
หัวใจ เรียกร้องรอดู
อีกนิดเดียวเอง
ขอลูกกี่ควร
สู้ยากครับสู้ยาก
พาตัวเจ้าข้า ไปอยู่ป่าช้าที่ทุ่ม
ปากดี กูด่าทั้งพ่อกูแม่ง ไอ้แกอยู่เปล่าวะ
แกให้พ่อมาคุย
อย่าไปยอมมันพี่
ถามสักหน่อยจะเชียร์ข้างไหน อยากรู้ ว่าใคร จะแน่
วัยรุ่นกับแกเชียร์ไหน
นี่มันจะพาย มวยแก่ หรือเราจะแพ้ มวยหนุ่ม หยุดการกระทำหากไม่ทานอย่าเคียง
ไม่
ให้หยุดไว้ แค่เพียงนี้พอ
สู้มัน
หากลูกเปลวของขัด
สู้มันไอ้เท่า
พ่อตัดคอ
ไอ้พ่อ
หากเปลวคิดแข่งคอไม่คุ้ม อยากจะฆ่า น้องเบลให้ตาย
เชิญเลย
แต่เกรงใจ คนรัก
โอ้โห
มายืนคิด อยู่สักพัก
มันเจาะเหนียวเลยไปรอบนี้
คิดแล้วก็ชัก
ตอนนี้คือผมไม่ได้แตะปืนนี้โคตรนาน ผมก็รู้สึกกลัวนะ เพราะเผลอๆมันมาลอยหลังผม
ดูดิเนี่ยสวัสดีครับ
เฮ้ย
ผมบอส
โอ้ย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 
และเรามากับกินดีมีชัย สารเพิ่มประสิทธิภาพอาหารสัตว์ครับผมและวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดอะไรครับลพบุรีครับเดี๋ยวจะพาไปดูการเปลี่ยนแปลงของหมูที่ใช้กินดีมีชัยแล้วว่าจะเป็นยังไงอยากเห็นแล้วเนี่ยแต่ก่อนที่จะไปดูหมูไปพบกับเจ้าของคอกก่อนดีกว่าใครอ่ะคุณแม่บุญชู คุณแม่บุญชูจ้า อ้าวนี่ไงคุณแม่สวัสดีครับ
คุณแม่สวัสดีค่ะ
โอ้เจอทันทีตัวจริงๆอ่ะครับผมเรามาจากยินดีมีชัยครับคุณแม่ แล้วคุณแม่เลี้ยงหมูมานานแค่ไหนแล้วครับ
เดี๋ยว
โอ้ตั้งแต่พ.ศ. 2543
ไม่ไหวละไม่ไหวจะตายจะตาย
ผมยังไม่เกิดนะ
ได้กำไรมั่งไม่ได้มั่ง ช่วงต้นปีนี้นะคะ
โอ้นี่ต้นปีทำไมหมูตัวเบ้อขนาดนี้แม่
ไม่นี่รุ่นหลังนะคะรุ่นแรกกลับไปแล้วดับไปหมดแล้วดับที่8
โหดขึ้น ก็โหด คือเพื่อนผมโหดมากเลยครับ
ตอน40-50นะคะดูลิเก
ดูว่าเขาเล่นไหน
เมื่อก่อน
มันเป็นบริษัทเล่นในคอมไปยักโกงกูอีก
เพิ่งจะมาใช้
มันเหี้ยเลย เหี้ยขวัญแม่งเลว
โอ้ตอนเขามาลงให้เหรอคะ
เดี๋ยวพอผมอัดผมอัดคลิปเสร็จเดี๋ยว ผมจะให้ผู้ชมไปติดตามช่องเพื่อนให้ผมด้วยนะครับ
เนี่ยค่ะลองคอกเนี้ย
เพื่อ
เพราะว่าเที่ยวที่แล้วเราจะลองช่วง
อ๋อต่อให้โอเค
ก็
คือเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม
ช่วงเล็กดูบ้างค่ะว่าจะเป็นด้วยยาอันนี้หรือเปล่าวิตามินกินดีมีชัยหรือเปล่าก็ลองเนี่ยค่ะแล้วก็แยกเอา
ผมพูดผิด
ไว้ต่างหาก
เพื่อเป็นกำลังใจให้เพื่อนผมด้วยนะครับ ก็ อย่าลืม
อันนี้
กัน
เท่ากันลงวันเดียวกันเท่ากันด้วยจ้ะแล้วก็คัดออกอันนี้แบ่ง
โอ้โหเยอะเลย
เยอะเยอะคนที่มาลงให้ยังบอกว่าหมูสวยอ่ะ
หมูสวยนะ
ค่ะ
อ้วนด้วยนะแม่นะหมูที่ใช้แล้วก็จะตัวใหญ่ขึ้น
ใช่
ทั้งที่เกิดเท่ากันเลย
ใช่ใช่มาลงวันเดียวกันเลยที่9 พฤษภา
แล้วแม่มีวิธีการใช้ไหม
ก็ผสม
เนี่ยผมก็ต้องไปฝึกให้ ดีที่สุดแล้วผมก็ต้องชนะมันให้ได้เลย
ใส่น้ำครึ่งขวดแล้วก็เอา
เพื่อนผมแม่งไม่ใช่
ใส่
ล้อเล่นนะ
ไว้คืนนึง
ใส่น้ำ 1.5 ลิตรใช่ถูกต้องครับผมหลังจากนั้นฉีกซอง ครับแล้วก็เทลงไปเลยครับ แล้วกินดีมีชัยจะเป็นผงถูกไหมครับคุณแม่ใส่ลงไปในน้ำ ใส่หมดซองเลยหมดเลยนะครับผม เทหมดซองครับผมแล้วก็หลังจากเทแล้วปิดฝาแล้วก็เขย่าเขย่าใช่ไหมใช่เขย่า โอ้ย เอาเสียก็จะได้หลายตัวเองเลยแม่ขำโอเคแล้วผมโอเคแล้วถ้าแม่ขำนี่โอเคเขย่าขวด ครับผม นี่คือวิธีการสาธิตให้ดูนะครับว่าใช้ยังไงใช่ครับ พอเสร็จปุ๊บครับผมแล้วก็นี่ครับแล้วก็วางนอนลงถูกต้องเขย่าให้แตกที่สุดใช่เขย่าให้แตกที่สุดใส่น้ำเพิ่มด้วยใช่ครับ แล้วก็ใส่น้ำเพิ่มไปแล้วก็
เกือบ วัด
นอนทิ้งไว้ประมาณ
ผมก็พอมือไวนะแต่ว่าไม่
2 ถึง 3 ชั่วโมง
บ่อยเท่าเพื่อนผมเท่าไหร่หรอก
หรือ 5 ชั่วโมงไม่เกินครับผมแล้วก็สามารถใช้ได้เลยถูกต้องครับกำไรเนี่ยก่อนหน้านี้แม่ มีเท่าไหร่ประมาณแม่บอกได้ไหมอันนี้แม่บอกได้ไหม
ก่อนที่จะมาเลี้ยงชุดดีมีชัยนะคะ
ใช่ครับ
เต็มที่เลยนะ20,000 6 เดือน
โอ้โห
5 เดือน 6 เดือนจับมาค่ะ
แล้วพอหลังที่ใช้แล้ว 20,000นี่ถึง6 เดือนไหม
3 เดือนสามไม่ที่จับใหม่เนี่ยนะคะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงนะแรงนะ
เพิ่มจับใหม่รอบแรก3 เดือนครึ่ง แล้วรอบสองนี่4 เดือนกับ7 วัน
ครับผมก็คือประหยัดเวลาไปได้
ใช่ใช่แล้วก็
เกือบครึ่งเลย
รอบสุดท้ายเลยเนี่ย
และได้กำไรเท่าไหร่
เกือบ 5 เดือน
ได้กำไรเท่าไหร่
70,000หน่อยๆ
โอ้โห
เดี๋ยวนะ ต้องระวังตัว
แม่
ปึ๊บ
ไม่ได้โกหกนะมีตัวเลข
เอาเงินไปไว้ไหนเนี่ย
ก็ลงทุนใหม่นี่ไงคะ
อือหือ อ๋อ
ฝากบอก
มัน snipe มันก็ได้เปรียบผมแล้ว
ว่าใช้แล้วดียังไง
เพราะเล่น snipe เป็นไงผมเล่นไม่เป็น
ชวนพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงสุกรด้วยกันนะคะให้ซื้อดีมีชัยต้อง45 สุกรได้ผลจริงๆค่ะ
ครับผมการันตีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถ้าไม่เชื่อมาดูได้เลยนะคะบ้านเลขที่ 9/3 หมู่
ผมว่าผมฝึกปืนเป็นเนี่ยดีละ
6 ตำบลหนองบัวอำเภอพระธานีจังหวัดลพบุรี
ท้าให้ลองด้วยครับผมอย่างที่บอกเลยใช้แล้วดีมีกำไรต้องท้ากำไรต้องยินดี
ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยเพื่อเป็นแรงใจเผื่อผมอาจจะโต้กลับชนะมาก็ได้ ใครจะไปรู้ล่ะเนาะ เกือบนะเกือบนะ
สวัสดีครับคุณลุงครับช่วยแนะนำตัวหน่อยครับคุณลุงชื่อจริงนามสกุลจริงอะไรและ ชื่อเล่นชื่ออะไรตอนนี้ผมยืนอยู่ที่จังหวัดอะไรอำเภออะไรตำบลอะไรและบอกเบอร์โทรด้วยครับ ครับผมชื่อนายเกษมวัดแก้ว อยู่บ้านเลขที่298ตำบลเขาชายธงอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ครับ ขอเบอร์โทรศัพท์เลยครับ
เกือบ
084 153 0409ครับแนะนำหน่อยการปลูกเนี่ยคือเป็นการปลูกยังไงและใช้ยังไงครับ เวลาปลูกพอทิ่มลงไปแล้วประมาณสักศอกหนึ่งให้ฉีดได้เลย ประมาณแค่มันมาแค่เข่าฉีดได้เลยอีกเที่ยวหนึ่ง พอถึงแค่เอวฉีดอีกเที่ยวหนึ่ง
สุดยอดครับ
นี่ก็โตแล้ว
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยเจอกันคลิปหน้าสวัสดีบ๊ายบาย ถึงแม้ผมจะว่าให้แพ้แต่ว่าผมเล่นเต็มเหมือนพี่ละ ผมก็เป็นมือใหม่อ่ะเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
ตามเขาบ้างลองดู เราไม่เคยไงเพิ่งจะเริ่มปีนี้เนี่ยจะทำไร่มาผมใช้ไร่แค่ปีนี้รู้สึกพอใจกับผลผลิต มาได้